พร้อมกับปัจจัยเลยไหม
เออ ดีฝ่าเออ
ไม่เท่าไหร่นะ
อ่ะถวาย
มีซองให้หนูไหมคะ
มีค่ะท่านนิมนต์ท่านนิมนต์หยิบซองมาด้วย
ไว้ทำบุญนะครับ
ค่ะ
กาแฟกกอกกับรูตินแซดเขามาทำบุญร่วมกันนะครับ
บายมั่งมี
อ๋อบายแม่งมีครับ
บายมั่งมีค่ะ
คุณแม่ที่ตรงนี้เป็นของใครครับผม
เดี๋ยวนี้ต้องเน้นใบมั่งมี
ของท่านซื้อเองเลย
อ๋อ
พระลูกชาย
อ๋อพาเป็นลูกชายใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะท่านเรียนจบด็อกเตอร์ แล้วก็ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธร
อ๋อ
แล้วท่านเรียนจบท่านก็บอกโยมแม่ไปหาที่ ทำสถานที่ปฏิบัติธรรมกันบอกท่าน ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ มันเรื่องใหญ่ ท่านจะไหวเหรอ
โอ้เรื่องเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวเงินก็มาเอง ท่านก็ว่าเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเงินที่ท่านมาซื้อที่เนี่ย ท่านเก็บมาตั้งแต่สมัยเป็นเณร ท่านเป็นเณรท่านบวชเณรอายุ14แล้วท่านก็ไปอยู่ใต้มา
อืม
แล้วท่านก็ ท่านไปอยู่ใต้ ท่านก็เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ทวดมาก
อืมครับผม
ท่านในนิมิตท่านก็ฝันอยากจะมีหลวงปู่ทวด
เนี่ย
ที่นั่งเรือสำเภา ซึ่งให้คนเหยียบหัวได้
โยมตรงนี้
คือให้เหยียบหัวคนได้
อืม
ขอพรได้
อ๋อครับผม
ถึงเนื้อถึงตัวท่าน
เป็นนี่โยมสามหลวงพ่อ
สามหลวงพ่อ
เพราะชื่อสถานที่อาตมาคือ
สถานปฏิบัติธรรมสามหลวงพ่อ
สถานที่บรรทำสามหลวงพ่อ สามหลวงพ่อของอาตมาก็มีหลวงพ่อบันแหลม
มี อ๋อหลวงพ่อพระแหนม
หลวงพ่อโสธรพ่อโตสามองค์เป็นพี่น้องกัน ซึ่งสามองค์เนี่ยมันเป็นตำราของวัดโสธร
พ่อบ้านเหนือวัดสะทอนหลวงพ่อโต
หลวงพ่อบันแหลม
แล้วทำไมมีหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดก็เป็นประธานเหมือนประธานใหญ่ประมาณนั้น แต่ที่ว่าถ้าว่ากันตามหลักแล้วคือพุทธเจ้าก็ต้องใหญ่ฝ่าใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
อาตมาก็จะเดี๋ยวทำศาลาตรงนี้แปดเหลี่ยมตรงนี้โยม
เนี่ยตรงนี้แปดเหลี่ยม
ทำเสาก็เดี๋ยวเอาพระสามองค์พ่อทอนพ่อโตพ่อแหลมตั้งในนี้เลย
อ๋อค่ะ
แล้วก่อนที่คนที่จะขึ้นไปกราบหลวงปู่ ก็กราบพ่อก่อน พุทธเจ้าเปรียบเสมือนพ่อเราอะโยม
ครับผม
แล้วกราบพ่อก่อนแล้วขึ้นไปกราบลูกกราบลูกเสร็จลงมาปั๊บปั๊บก็ไปโน่นหาพี่ไข่ พี่ไข่จะอยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลังนะ
แล้วเดี๋ยวในน้ำเนี่ยอาตมาจะทำศาลา เอาไว้ให้โยมพักโยมอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้
แล้วรอบๆ
รายละเอียดเยอะโครงการท่านใหญ่
ก็จะทำเหมือนกันเอาไว้เดิน
ใช่โครงการเยอะแล้วก็
ส่วนอาคารปฏิบัติธรรมอยู่บ่อนู้นน่ะ
ท่าน
บ่อนู้น
อ๋อ
ถ้ามีโอกาส
ตรงโน้นด้านโน้นใช่ไหม
ใช่เพราะบ่อนู้นอาตมามีอีก4 ไร่อ่ะโยมก็ ใช้
ให้เลยช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เขาทำบุญกันหนัก
ตรงนู้นเป็นที่ปฏิบัติธรรม มันจะดูเงียบๆบอกโยมเพราะว่า
อาจจะเป็นช่วงใกล้วันเกิดก็ได้
ครับผม
ตรงนี้อาจจะคึกคักแต่ตรงนู้นขอ
น้องๆคน
อยู่
สงบนิดนึงอะไรเงี้ย
ห่างวัดโอ้ยห่างถนนใช่ไหมครับด้านโน้น
ดีมาก
ห่างครับเพราะถนนมันเข้าทางนี้โยม
กรกฎาคมนั้น
อ๋อ
แต่ในอนาคตถ้าขยายได้มัน
ขอให้แค่มาทำก็ชื่นใจ
ก็ต้องซื้อที่ทางนี้โยม
อยากมาทำพอเห็นอย่างนี้ก็
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางใช้ร่วมกัน มันมีบ้านข้างในอีกสองบ้านอีกสองหลัง มันก็ลำบากนิดนึงถนนมันแค่5
เจตนา
เมตรเอง
ท่านอยาก
ครับผม
ก็ลำบากแต่ก็มีโยมก็จะขายอยู่ตรงนี้โยม
ท่านเก็บเงินใส่ประคตท่าน
7 ไร่แต่
ที่คาดเอว
7 ไร่ 10 ล้าน
<laughs>
โยมเหนื่อยเลย
ครับ
แค่7 ไร่ 10 ล้านนี่ก็ผูกเพราะตอนนี้อาตมาซื้อไม่ได้แพงมากครับตรงเนี้ย
ซื้อเองค่ะไร่ละ 200,000
มัน 12 ไร่ตรงเนี้ย
12 ไร่
เออแต่ว่าถ้าถึง12ไร่น่าจะสร้างเป็นวัดได้นะ
อ๋ออย่างนี้ครับคือตามกฎเกณฑ์ของการสร้างอะโยม มันต้องห่างจากวัดที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ
อ๋อ
ต้อง3 กิโลโยมตมามากิโล8เนี่ย
อ๋อกิโลแปด
จากตรงเนี้ย จากวัดลาดบัวมาแล้วพอไปตรงนี้นิดนึงก็ถึงวัดนี้แล้วดอนสันเจ้าอีก
อ๋อ ครับ
มันก็ต้องทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยโยม
อ๋อมีอะไรวะ ครับ
แต่ในอนาคตไม่แน่อาจจะทำเป็นมูลนิธิหรืออะไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
อ๋อครับผม
ไม่งั้นโอ้โหลำบาก
ถ้าทำรูปเดียวผมว่า
โอ้
จะ
ก็เหนื่อยดีฮะ
เออ เดินเนี่ยดิ <laughs> แล้ว
เหนื่อยดีเหนื่อยตอนหาตังค์เนี่ยคุณโยม
อื ม
จ่ายค่าช่างค่าอะไรนี่ยังไม่ได้จ่ายค่าช่างนะเนี่ยเหลือประมาณ70,000นะเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวนะฮะ
ครับผม
ค่าของน่าจะ อยู่ประมาณแสนบาทอ่ะ เดี๋ยวเอาพ่อตั้งมาตั้งเลยฮะทำเสร็จแล้วฮะ
ครับผม
หลวงพ่อบรรแหลมหลวงพ่อบรรแหลมยังไม่ทำ หลวงพ่อทอนพ่อโตเสร็จแล้ว ก็เหลือแค่ตกแต่ง
อ๋อ
ก็ทำอาคารนะโยมเพราะว่าช่างบอกว่าถ้าเอาแบบทองเหลืองมาตั้งเลยเนี่ยโหเดี๋ยวมันร้อน พอร้อนทำให้สี
อ๋อ ค่ะ
จะมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็มาคิดว่าสีไม่ต้องทำมั้ง ทำฐานอย่างเดียวพอ
<laughs> ทำฐาน
ทำฐานเฉพาะฐานพอไม่ต้องทำสีพ่อเอาหลวงพ่อแบบเนื้อไปเลย ปูนแบบโลหะแบบเปื่อยๆเลยทองเหลืองเปื่อยๆเลย
ครับผม
ก็น่าที่จะสวยงามอะไรเงี้ย หน้าตัก9 เมตรนะโยม9 เมตร
สูง
สูง14 เมตร
สูง14 เมตรตั้งแต่
ตั้งแต่เท้าปู่ขึ้นไป
เท้าปูขึ้นไปอ๋อ14 เมตร
14 เมตร
ครับ
นะคะขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
นี่แหละ คนโยมมาบางทีบอกขนลุกขนลุก
ครับ
ค่ะ
เขาบอกเหมือน
ไม่ ไม่นึกว่านึกไม่นึกว่าจะมีองค์ใหญ่ขนาดนี้อยู่ข้างใน
อยู่ตรงนี้ ค่ะค่ะ
แต่มันมีถนนข้างหลังนะคุณโยม
<laughs> ครับผม
คนเขาเข้ามาเขาก็เห็นนะ
ครับผม
เขาเข้ามาตรงนี้เขาก็เห็นข้างหลังบางทีมาตามแบบอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไร
ครับ
ข้างหลัง
ปั้นใช่ไหมครับอันนี้คือตีแบบแล้วก็เทหล่อเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ปั้นนะ เทหล่อ
โอ้
ใช้ทำวัสดุจากโฟมกัดโฟมจากใช้คอมกัดโฟมก่อน
อ๋อครับผม
กัดโฟมเสร็จแล้วก็ละเลงเรซิน แล้วเอาเรซินนั้นมาประกบหน้างานแล้วก็ผูกเหล็ก
ครับผม ผูกเหล็ก
แล้วก็เทปูน
หล่อเลย
เทปูนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อ๋อ
แต่ก็เป็นปูนนะโยมก็มีบ้างฮะมีแบบ อาจจะมีร่องมีรอยในการ ลานบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เออ มี
โยมก็แก้ไขไปตามสภาพ
ครับผม
ถ้าเป็นโลหะมันก็ดีฮะ แต่ทองเหลืองโอ้โหหลายล้านอยู่ไม่ไหว <laughs> ทองเหลืองมันต่ำกว่า20นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไอ้เนี่ยโยมอลูมิเนียมสีขาวๆอ่ะ
ครับผม
มันก็ถูกกว่าครึ่ง
โอ้
ถูกกว่าครึ่งนึงก็
ทีนี้สง่ามากเลย
สมมติถ้า 20มันก็เหลือประมาณ10อันนี้ประมาณเพิ่งขยายออกมาอีก5 เมตรนะโยมเนี่ย ใช้ กดไอ้นี่ครับใช
กด
้
แมคโครกดลง
ไม่ใช่ไมโครฮะใช้เครื่องปั้นจั่นตัวเล็กน้อยอ่ะ
อ๋อปั้นจันเล็ก
ปั้นจั่นเล็กที่ตอกทีละท่อนนะโยม
ครับผม
ตอกทีละท่อนละท่อนแต่ตรงนี้มันของเดิมมันมีอยู่แล้วฮะ ของเดิมอาตมากำหนดไว้ว่า30 คูณ 30 เมตร แต่ตอนนั้นด้วยปัจจัยเราน้อยโยมอาตมาก็เลยแบบ
ลดลงนิดนึง
ลดลงนิดนึง
<laughs>
ไปมาก็เพิ่มเหมือนเดิม
ครับ
ตรงนี้จริงๆตรงนี้มีอีกต้นหนึ่งนั่นเนี่ย
อ๋อ
เพราะมันตรงกันไหน
ครับผมต้องมานี่เนาะ
แต่ ตรงนี้ก็โอ้โหกดอีกไม่ไหว อันนี้ก็
เนี่ยที่แหว่งไว้เนี่ย
ค่ะ
คือที่จริงแล้วฐานจะเต็ม อันนี้ ท่านก็มาหดลง อันนี้ที่แรกหดก็ต้องเพิ่มอีก
อาตมาก็กำลังดูนี่อยู่เหมือนกันโยมไหนดูพื้นปูพื้นนะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าจะใช้หินแกรนิตแต่ก็ ไม่รู้ว่า น้ำหนักมันรับได้แต่สตางค์มันน้อยฮะ
น้ำหนักรับได้สตางค์น้อยแต่ถ้าแบบว่าสตางค์น้อยแบบสวยแล้วก็เย็น
ค่ะ
ผมคิดว่าจะเป็นหินอ่อนขัด
หินอ่อนค่ะ
หินอ่อนขัดเหรอ
น่าจะถูกกว่า
ขัดนะ
ถ้าแกรนิตก็แพง หินขัดนะครับผม
ไม่หินแกรนิตของอาตมาไม่แพงโยม
อ๋อ
ตารางเมตรละ270 บาท
อ๋อ
กับ370 บาท
อืม
ถ้าหินมันเดเลโยมหินสีขาวมันเดเลนี่ตกประมาณ 2,000 บาทตอนแรกอะ
โอ้
ตอนนี้เขาลดอาตมา1,000 บาทต่อตารางเมตรนะแผ่นหนึ่งก็ตกประมาณ40
ครับผม
คูณ 20 คูณ 40มันก็แผ่นไม่โตมาก
ค่ะ
มันก็บางทีถ้าโตมากช่างก็ปูลำบาก
อ๋อใช่ค่ะ
คนที่เป็นช่างอะโยมเขาก็ ปูยาก แต่ถ้าช่างเขามีความสามารถก็โอเค แต่กลัวช่างแบบ ไม่มีความสามารถแล้วก็เสี่ยงเหมือนกันเสี่ยง
ครับ
หัวฝีมือ
ไม่สวย
ครับผมอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับที่สำนักปฏิบัติธรรมสามหลวงพ่อ
ก็คิดตารางเมตรละ 210บาท